สวัสดีครับผมใหญ่มรดกไทยนะครับวันนี้ผมเอาเหรียญหลวงพ่อประสีนะครับ วิธีการแกะพลาสติกแบบมืออาชีพนะครับเพื่อนๆพลาสติกนะครับก็จะเป็นอันนี้นะครับก็จะเป็นกรอบ เลี่ยมพลาสติกนะครับเป็นตลับทองนะครับเราก็จะมีเครื่องมือนะครับมี ครีมนะครับเพื่อนๆนี่มีครีม2อันนะ แล้วก็ มีครีมตัดเนี่ยแบบนี้นะครับอีกอันนึงนะครับที่ใช้กันนะครับเพื่อนๆนี่ แล้วก็จะมี มีดอย่างนี้นะครับเพื่อนๆที่ผมใช้นะครับ ก็เป็นอุปกรณ์นะครับที่ แล้วก็มีสำคัญที่สุดเลยก็คือไฟแช็กนะครับเพื่อนๆนี่ ไฟแช็กนี่ก็เป็นองค์ประกอบในการ แกะพระเครื่องเหมือนกันนะครับเพื่อนๆแต่อันนี้นะครับเพื่อนๆผมเนี่ย จะเอาวิธีการแกะตลับก่อนนะครับเอาแบบง่ายๆนะครับวิธีที่1ก่อนนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะทำวิธีการ แกะพระนะครับเป็นแบบ เลี่ยมนะครับเพื่อนๆแบบเลี่ยม เขาเรียกว่า ไม่ได้ทำเป็นตลับอย่างนี้นะครับถ้าเป็นตลับเนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้เดี๋ยวผมเอาให้เพื่อนๆดูนี่ ก็เอามีดนะครับมีดอันนี้นะครับเพื่อนๆเนี่ย มีดอันเนี้ยแล้วก็จิ้มเข้าไปตรงระหว่างกลางตรงนี้นะครับ นี่แล้วก็งัดออกนะครับก็เป็นเทคนิคง่ายๆนะครับเพื่อนๆแต่สิ่งสำคัญเลยนะครับเพื่อนๆถ้าเป็นแบบ ครีมตัดอย่างเงี้ยส่วนใหญ่อย่างเงี้ย จะตัดง่ายนะครับอย่างเงี้ยนะครับเพื่อนๆแค่งัดอย่างนี้นะแค่งัดอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยแค่งัดอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็กดแล้วก็ ทำกำไว้อย่างงี้นะครับแล้วก็งัดออกนี่ นะครับเนี่ยมันงัดไม่ได้เพราะอะไรรู้ไหมครับเพื่อนๆเพราะว่าเขาเลี่ยมชิดเห็นไหมเขาเลี่ยมชิดนะครับเพื่อนๆมันก็เลยแกะไม่ได้อย่างเงี้ยมันไม่ได้โอกาสอันตรายที่โดนเหรียญนะครับเพื่อนๆมันจะมีสูงมากนะครับเพื่อนๆจะมีสูงมากเลยนะ วิธีที่ง่ายที่สุดนะครับเพื่อนๆนี่การใช้ไฟลนนะครับเพื่อนๆเรานะครับลนจากครึ่งเหรียญอย่างนี้ก่อนลนจากครึ่งเหรียญอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆเนี่ยไปเรื่อยๆนะเนี่ยเอาไฟแช็กนะครับเผาตรงนี้นะนี่ นะครับบริเวณตรงนี้นะ นี่ เผาให้เกิดความร้อนนะครับ แล้วตรงแกนแค่แกนกลางอย่างเดียวนะครับเพื่อนๆนี่ นี่ครับ นี่ แต่เอาแบบ เป่าแค่นี้พอนะครับเพื่อนๆแล้วก็เอาที่ปลอดภัยที่สุดก็คือครีมปากแบนนะครับ ง้างตรงนี้ก่อนนะครับนี่ ง้างแบบนี้ก่อนนี่เราให้มันมีแกนกลางอย่างนี้ ให้มันมีแกนกลางลักษณะอย่างนี้ก่อน นะครับเนี่ยนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะไล่ตรงเนี้ยไล่แบบตรงเนี้ยมาช้าๆเลยนะ ดึงมาตรงเนี้ยนะครับอันนี้ก็เป็นเทคนิคนะครับเพื่อนๆในการแกะพระเหรียญนะครับ เนี่ยเวลาเขา เย็นแล้วเนี่ยเขาจะแข็งตัวนะครับเพื่อนๆเนี่ยเขาจะแข็งตัวนะแล้วเราไล่แกนกลางตรงนี้นะครับตรงหูเชื่อมตรงนี้นะครับเพื่อนๆเนี่ยมันจะเป็น ตรงเนี้ยนะครับ พยายามนะครับให้หูไม่หักนะครับเพื่อนๆพยายามต้องให้หูไม่หักนะครับเพราะว่ามีผลต่อราคาพอสมควรนะครับเพื่อนๆอันนี้ นะครับเนี่ยผมจะลนแค่ตรงนี้นะ นี่ นะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะดึงให้เพื่อนๆทีเดียวเลยนะ อันนี้วิธีการแกะแบบมืออาชีพนะครับเพื่อนๆนี่ นะครับ เนี่ยครับ วิธีการแกะพระนะครับมีหลายแบบนะครับแล้วแต่แต่ละท่านเขาจะถนัดแบบไหนเนี่ยหลุดออกมาแบบนี้เลยเนี่ยครับเพื่อนๆเห็นไหม หลุดออกมาแบบนี้เลยนะเห็นไหมนี่ ลักษณะอย่างนี้นะครับเพื่อนๆเนี่ยแล้วเราก็จะไล่ไปนะครับช้าๆนะครับเพื่อนๆเนี่ย ตรงนี้นะครับก็จะเป็นขอบตรงนี้ก็ได้หรือว่าเราจะไล่ตรงตูดก็ได้ถ้าเราเอาแบบปลอดภัยเลยนะครับเพื่อนๆเราไล่จากตรงนี้มาตรงนี้ดีกว่านะถ้าตรงเนี้ยนะครับระหว่างหูเชื่อมเนี่ยมันจะอันตรายหน่อยนะครับเดี๋ยวผมจะไล่ด้านตูดตรงนี้มาเรื่อยๆประมาณถึงบริเวณตรงเนี้ยครับบริเวณตรงเนี้ยนะครับเนี่ยบริเวณตรงนี้ผมก็จะพอละเราก็จะลนตรงกลางเดี๋ยวผมจะใช้เทคนิคให้เพื่อนๆได้รับชมกันนี่ อันนี้ครับเพื่อนๆเห็นไหมผมก็จะลนไฟเนี่ยนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะรูดทีเดียวเลย นะครับ นี่ผมเอา มาให้เพื่อนๆดูเนี่ย เหรียญเนี่ยที่ผมแกะเนี่ยมูลค่าประมาณ 2-3 แสนบาทนะครับเพื่อนๆนี่ อันนี้เห็นไหมรูดออกมาเนี่ย ปุ๊บเนี่ยก็หลุดออกมาแล้ว นะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะ ไล่การแกะแบบเอาพระออกมาทำยังไงนะครับเพื่อนๆนี่เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆดูนะครับ ผมก็จะไล่ตรงนี้นะเนี่ยตรงเนี้ยนะครับนี่ แล้วก็เดี๋ยวผมจะง้างพลาสติกออกมานะครับ เพื่อนๆเห็นไหมนี่ นี่ เนี่ยครับแล้วเดี๋ยวผมก็จะดันตรงนี้ออกมานะ นี่ เนี่ยครับ เนี่ยมันก็จะง้างออกแล้ว นะครับแล้วเดี๋ยวผมจะกระเทาะออกมานะครับเพื่อนๆอันนี้ ยังร้อนอยู่นะครับเพื่อนๆ แต่แป๊บนึงนะเนี่ยแต่มันก็จะหลุดออกมาแล้ว เนี่ยครับเห็นไหมเพื่อนๆเนี่ย ก็จะหลุดออกมาแบบง่ายดายเลยนะนี่ นะครับก็นี่ก็เป็นเทคนิคเบื้องต้นนะครับในการแกะพระเครื่องนะครับเพื่อนๆนี่เดี๋ยวผมจะมารีวิวเหรียญนี้นะชี้ตำหนิให้เพื่อนๆได้รับชมกันนี่ นี่เป็นเหรียญหลวงพ่อสีปอใหญ่นะครับ ผมเก็บไว้นานแล้วนะครับเพื่อนๆนี่เดี๋ยวผมก็ ฝากเพื่อนๆนะครับกดติดตามนะครับกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับขอบคุณมากนะครับเพื่อนๆสวัสดีครับ